แม่ทั้งสองเริ่มทำงานสิจ้าแม่ทั้งสองก็เดินสิจ้าเดินถือแก้วขึ้นมาเลยคำสั่งใครล่ะคำสั่งลูกชาย ทุกคนสังเกตธนดล ธนดลเป็นคนบอก แล้วใดๆคือแบบว่า แม่ป๊อปก็กะจะมอมลูกสาวแม่เบสก็กะจะมอมลูกชายไประวังตัวนะลูก ระวังตัวดีๆ ธนดลนี่แบบ เอ็นดูอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย น่ารักทุกคน ถ้าใครไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ คือถ้าใครแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงน้องน้องมีคนดูแลแล้วแบบน้องรู้ว่าน้องกินได้อะไรยังไงประมาณไหนเนาะ ก็มันแล้วแต่คนอีกนั่นแหละก็เข้าใจคนที่เป็นห่วง คือแบบว่าเอ็นดูอ่ะทุกคนไปโอดิโอ พี่ป๊อปนี่ยิ่งแบบ ตัวสั่งจ้ะมีบอกให้คล้องแขนกันยกดื่มด้วยนะ มือชงอย่างดีพี่ป๊อปนี่คือแบบที่สุดอะ ดูสังเกตธนดลสังเกตพี่ป๊อป เวลาพี่ป๊อปพูดจะมีอะไรเป็นในๆอยู่ตลอดอะทุกคน บอกเลย เอ็นดูอะ
ผู้สีอันนาว
ผู้สาวอันนี้
เดี๋ยวหยุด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 ก่อนหยุดก่อนยับกองยับกองไว้ยับกองไว้ยับกองไว้
โอ้ย ก็บอกเอาแหม่
ขอบคุณ ขอบคุณพี่สาวกับพี่ชายด้วย ที่เอาขึ้นมาให้กินเพราะว่าวันนี้ มีแต่ FC กินเราไม่กินมันก็ยังไงยังไงอยู่ กูเริ่มเมาแล้วตอนนี้ เฮ้ย
เดี๋ยวป๊อปมงคลจะได้รับทิปด้วยเหรอ เอ้ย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 
ขอแบงค์ร้อยมานะ
ติดถึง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 อย่ามาดึงคำข่อยของมันเด็กนั่นแหละข่อยจักกะเดียมของข่อยของข่อยของข่อยมันเป็นคิงกันข่อยจักกะเดียมอย่ามาดึงคำข่อยเสียขาดจะกองแจงแปงหอยต้องตั้งแล้วอยู่ในกางเกงของข่อยมันเป็นของไผ่ของข่อยมันเป็นของไผ่จะยักใจอย่าแล้วมันก็ของข่อยเองของข่อยมันเป็นของไผ่ของข่อยมันเป็นของไผ่ถ้าหากสนใจมองมาในกางเกง ติดถึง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  เอากินก่อน
โอ้
ติดถึงติดถึงติดถึงอย่ามาดึงทับข่อยเขามาแม่นเด็กนั่นละข่อยจักตาเดียมของข่อยของข่อยของข่อยมันเป็นขี้เกียจละข่อยจักตาเดียมละอย่ามาดึงทับข่อยเสียขาดจังมองแกงแปงห้อยตองแตงแล้วจะได้กางเกงของข่อยมันมาแม่นของไผ่ของข่อยมันมาแม่นของไผ่แล้วจะเย็ดใจแล้วมันก็ของข่อยเองของข่อยมันมาแม่นของไผ่ของข่อยมันมาแม่นของไผ่ถ้าหากสนใจมองไปไหน โอเค
เอ้ย
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนหลังหนูเธอไปเรียนภาคเพียนได้เป็นครูช่างหดโหเศร้ามองเสียจริงเราบ๊ายบาย
เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ฐานเงินเรานักปัญหาต่างศักดิ์ศรีอนาคตของน้องต้องถูกทีส่วนตรงที่ของคนกำนานเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องโจกคู่มาน้ำตาอ้ายไหลยาวคิดหอดข้าวแต่กี่เอาเรียนร่วมกันโตอ้ายไปเรียนอยู่ป.3ส่วนน้องผู้คนงามจบป.2เด้อหนอ
น้ำกันอมอ้อมปิงกระป๋องบนแย่อยู่พ้นแต่รอเกียงนกอีเอียงเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเกลือน
เออ
ลงเฮือนละเพื่อนชวนเดินเดคักหลายเดดูสวยเก๋จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากลงเอยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบผลลักคือเจ็บแสบไม่แนบเคียงกายหัวใจคงได้แต่มันไม้
โอ๊ย
นั่นกูเดินกายไปสอนนักเรียนเวียนลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแล้วคักบอกกล้าเบาเฮานั่นตำสกุลใจว่าหุ่นแก้มชุดพูนมองหาวาสนาเท่านะ
นางเอกสุดยอดนางเอกสุดยอด
สี่สำพอนอเพียงนี้
นักดนตรีอยากเล่นเพลงไหนเล่นมาเลยเล่นมาเลยไม่ต้องเล่นมาเลยเล่นมาเลย